สวัสดีค่ะครูปิ่น สวัสดีค่ะน้องเซ
ของอีกแล้วสิคะ
วันนี้มีอะไรมาถามครูปิ่นอีกแล้วคะวันนี้น้องเซได้ สินค้ามารีวิวเป็นสินค้าจากญี่ปุ่นนะคะอันเนี้ยมันชื่อว่าโซดาสปาโฟมรู้ว่าเอ๊ะไอ้เจ้าโฟมมันเนี้ยมันมีน้ำโซดาอยู่ในนั้นจริงๆหรือเปล่าอะค่ะครูปิ่นค่ะ อ๋อ คำนี้นี่เอง คำว่าทันซันออนเซนซุยนะคะ นั่นก็คือว่าน้องเซคงรู้จักคำว่าออนเซ็นเนาะออนเซ็นก็คือน้ำพุร้อนหรือว่าน้ำแร่ร้อนนั่นเอง แล้วก็เจ้าคำว่าทันซันเนี่ยทันซันมันจะแปลว่าคาร์บอน นะรวมกันแล้วก็คือว่าน้ำจากออนเซ็นที่มีคาร์บอนไดออกไซด์ผสมอยู่ด้วยนั่นเองค่ะ แล้วมันต่างยังไงกับน้ำออนเซ็นธรรมดาหรอคะ คือ น้ำแร่ออนเซ็นทั่วๆไปเนี่ยเขาก็จะมีแร่ธาตุที่มันมีประโยชน์ต่อผิวหรือว่าสุขภาพร่างกายอยู่แล้วเนาะแต่ถ้าเขามีในส่วนของ ทันซันหรือว่า คาร์บอนไดออกไซด์อยู่ด้วยแล้วเนี่ยนะคะมันก็จะเข้าไปช่วยในเรื่องของการไหลเวียนของเลือดแล้วก็การผลัดเซลล์ผิวเนี่ยให้ผิวเราดูเปล่งปลั่งสดใสมากยิ่งขึ้นค่ะ อ๋อ อย่างนี้นี่เองน้องเซเข้าใจแล้วค่ะ งั้นน้องเซขอตัวไปลองสินค้าก่อนนะคะ น้องเซว่ามันต้องโอเคกับตัวเองแน่ๆเลย ไปก่อนนะคะครูปิ่นค่ะสวัสดีค่ะ